มาอีกแล้วครับ ช่องอาจารย์หวัง มหาเฮง ช่อง อาจารย์ หวัง มหาเฮง เป็นแค่แนวทางนะครับ แนวทาง ตำลาว วันที่สิบเอ็ด เดือนเก้าหกหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สามสี่ ห้าหก จับคู่นะครับ เจ็ด สาม เจ็ดสี่ เจ็ด ห้า เจ็ดหก แปด สามแปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสามเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก นะครับ แนวทางตำลาวนะครับ ของอาจารย์หวังมหาเฮงมาแล้วครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะวันนี้ อาจารย์มั่นใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้นะ จัดไป